ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ระวังเรื่องการขับรถนะคะ อย่าขับรถเร็วนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปหาคนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหานะคะ สุขภาพปวดหัวไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องกังวลใจนะคะ ขับรถระวังนะคะ อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิด อย่าขับรถเร็วนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากจะเดินทางไกลไปต่างประเทศ ไปหาคนที่รัก ไปหาคนที่รอคอยนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ คิดมากคิดเยอะ ระวังไมเกรนปวดหัว ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ เข้ามานะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องกังวลใจคิดหนักคิดมากนะคะ ระวังมีปัญหา มีปากมีเสียงหรือทะเลาะกันและทำให้คุณเครียดนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดง สีเหลือง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ